สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับเอลิโอแล้วก็พี่ซินอีกแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะคะ ให้เพื่อนได้มาดูกันเยอะๆนะคะ กับ PUBG Mobile ค่ะ มาในครั้งนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในแมตช์1 vs 100 เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากที่เราไปลองตะลุยใน map ทะเลทรายกันบ้างก็ขอกลับมาเปลี่ยนบรรยากาศแบบเดิมกันบ้างค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือโดดร่มได้ตามปกตินะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ไม่มีใครตามหลังมานะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ดีๆหรือเปล่าเอ่ย พี่ซินคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบนี้เนี่ย
ก็ในความรู้สึกที่กลับมาเล่นนะครับ มันหาอุปกรณ์ได้ยากกว่าปกติมากเลยอะคือปกติถ้าเป็น map ทะเลทรายเนี่ยไปไหนอะเราก็จะเจอแต่ปืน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 เลยครับผมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเนี่ยก็คือว่าจะหายากนะครับผมแต่ว่าพอกลับมาลองเทียบใน map นี้จริงๆแล้วเนี่ยคือปืนก็หายากนะครับแล้วก็อุปกรณ์เติมยาก็หายากนะครับ ถือว่าเป็นการปรับตัวเล่นที่ค่อนข้างมันจะท้าทายกว่าในแง่อีกหลายๆแง่ครับผม
ตอนนี้ก็คือได้ปืนลูกซองมาแล้วนะคะหายากจริงค่ะ ถ้าในความรู้สึกที่ดูพี่เล่นมาตลอดเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่อุปกรณ์แต่งปืน เจอแต่แมกกาซีนแต่งปืน เจอแต่กระเป๋าหมวกกันน็อก เสื้อกระสุน แล้วก็ ผ้าพันแผลเท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าปืนที่จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนลูกซองแบบนี้นี่แหละค่ะ เสียงเดินค่ะ พี่สินคะเสียงเดินค่ะ เดินผ่านค่ะ เดินผ่านค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ พี่สินคะทำไมพี่สินไม่มองไปข้างหน้าล่ะคะ
ก็ผมนึกว่าอีกฝ่ายอาจจะเดินมาอยู่ข้างหลังอะครับผมเพราะว่ามีเคยมีแมตช์อยู่แค่แมตช์หนึ่งอะครับผมมองหาตั้งนานอะเขาอยู่ข้างหลังผมอะครับ
อ๋อ รู้สึกว่าพี่สินก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของการฟังเสียงรอบตัวนะคะ ตอนนี้ไม่พูดอะไรกันนะคะ เพราะว่าเอลิโอก็หมดมุกเหมือนกันแล้วค่ะ มีเสียงปืนใกล้ๆแถวนี้ค่ะ ยิงแบบปอแปะปอแปะค่ะ ไปตามเสียงค่ะ ไปตามเสียงค่ะ มีคนสองคนอยู่ในน้ำค่ะกำลังยิงใส่กันอยู่ค่ะ เราเลยมันลอยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บไปอีกหนึ่งคนค่ะ พี่ซินคะอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ พี่ซินคะ
ตรงไหนครับ
พี่ซินหันหลังค่ะ พี่ซินหันหลังค่ะ
หันหลังหันหลังไหนครับผมไม่เห็นใครเลยครับ
พี่ซินคะอย่ามองผ่านข้างหลังแบบนั้นสิคะ หันหลังจริง ๆ ค่ะ อีกฝ่ายอยู่ข้างหลังค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขามาล้วงหลังเราเหรอเราเหรอครับ
หันหลังสิคะพี่ซินอะพี่ซินอะไหนเห็นไหมคะ
ไหนอะครับเอลิโอผมไม่เห็นใครเลยครับ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนค่ะ นั่นค่ะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ
อ๋ออยู่นี่นี่เองสิครับ
พี่ซินคะหนูว่าพี่ซินเนี่ยควรจะไปตัดแว่นมาได้แล้วนะคะถามจริงเถอะค่ะพี่ซินตื่นยังคะเนี่ยเอาเลดบูสักกระป๋องไหมคะ
ได้สักกระป๋องก็ดีนะครับผมรู้สึกเหนื่อยๆอยู่เหมือนกัน
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะค่ะจะ M150 จะสปอนเซอร์อะไรก็ได้หนูว่าสปอนต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ
โถ คนดู10กว่าคนถ้าเขามาเข้าจริงจะได้ยอดเท่าไหร่ครับเนี่ย
300ก็ไม่เอาเหรอคะ
ก็มันไม่คุ้มไงครับ
พูดก็พูดเถอะค่ะเนี่ยคือสปอนมันก็ควรจะเข้าได้แล้วนะคะเราทำงาน2 เดือนกว่าๆแล้วเนี่ยแล้วแต่ไม่มีสปอนเซอร์คนไหนเข้ามาเลยอะค่ะ
ก็อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปนี่ครับก็คือคนดูของช่องเราก็ได้อยู่แค่ 10-20 คนนี่ครับไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับเขาก็ปิดยอดไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับเอลิโอ
มันก็จริงค่ะแต่ว่ามันก็ต้องช่วยกันคนละครึ่งไหมล่ะคะคนดูก็ต้องช่วยกันแชร์ไปเยอะๆสิคะแชร์แบบว่าให้คนดูเป็นพันๆเลยอะค่ะ
มีเสียงคนมาครับ
อ่ะไหนคะไหนคะโอ้มีคนขึ้นมาจริงๆค่ะโอ้โหเรียบร้อยค่ะหมวกแดงมาเลยค่ะเก็บไปได้อีกหนึ่งคนนะคะ คือเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือต้องเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมทุกท่านคือเอลิโอกับพี่ซีเนี่ยจะช่วยกันทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะส่วนคนดูเนี่ยก็ต้องช่วยกันแชร์แล้วก็ทำให้คนดูมาเยอะๆนะคะสปอนจะได้เข้าค่ะ
<sighs>
ตอนนี้ได้ scope +8มาแล้วนะคะหายากนะคะเนี่ย แล้วก็ดูจากในอุปกรณ์นะคะขอทบทวนกันหน่อยโอ้โหพี่ซินตอนนี้จะเป็นนักสะสมอุปกรณ์เลยค่ะ ตอนนี้มีปืน AKM แล้วก็มีปืน sniper กึ่งนะคะกึ่งอัตโนมัติ1กระบอก รู้สึกว่าหลังจากที่พี่เซนเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยพี่เซนจะปรับมาเป็นปืนแบบนี้หมดเลยนะคะทำไมเหรอคะชอบเหรอคะ
มีคนมาครับ
ก็ตอบคำถามสิค่ะ
ก็จะว่ายังไงดีล่ะครับ อยู่ไหนนะอีกฝ่ายมาแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะเก็บอีกฝ่ายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอพูดนะครับ คือใจความรู้สึกของผมหลังจากที่เล่นมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมพบนะครับผมว่า
มีเสียงปืนมาค่ะมีการยิงต่อสู้กันใกล้ๆนี้ค่ะ
ผมจะเอาเวลาไหนพูดนะครับเนี่ย
สรุปก็คือปืนมันเหมาะกับพี่ซินว่างั้นเถอะค่ะ
ก็ใช่ครับแค่นั้นแหละครับปืนมันโอเคกับผมอะครับ กระสุนปืน 7.6 .79 เนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วอะเพราะว่า damage มันแรงด้วยในระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับ ก็ถ้าเป็นกระสุนปืนเล็กๆอย่างเช่น.45หรือว่าเป็นปืนกลเบาเนี่ยผมว่ามันยิงแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมในระยะไกลนะครับแล้วระยะประชิดนะครับผมก็คือต้องยิงอย่างน้อยก็คือ10กว่านัดกว่านะครับกว่าอีกฝ่ายจะตายครับ
อือฮึ น่าจะอยู่แถวๆนี้ละค่ะพี่ซินก็คือว่ามาเดินตามหาเลยล่ะค่ะไม่คิดเหรอคะว่าอีกฝ่ายอยู่ข้างหลังเราบ้างอะค่ะ
ไม่อะครับผมว่าอีกฝ่ายก็คงอยู่ในแถวๆนี้แหละ โอ้กระเป๋าเต็มครับ
ก็คงจะเป็นศพที่โดนยิงนานแล้วล่ะค่ะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เลยอะ เสียงปืนไล่หลังค่ะเสียงปืนไล่หลังค่ะ
เจอแล้วครับ
นั่นแหละค่ะศัตรู ไม่โดนเลยค่ะโดนหนึ่งนัดค่ะโดนหนึ่งนัดค่ะอีกฝ่ายวิ่งหนีค่ะอีกฝ่ายวิ่งหนีค่ะ โดนนัดที่สองค่ะ ควัก sniper ออกมายิงนะคะ อีกฝ่ายแอบอยู่ในพุ่มไม้ค่ะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บอีกฝ่ายไปได้อีกคนหนึ่งแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ไม่คิดหรอกค่ะว่าอีกฝ่ายเขาอยู่ข้างหลังแบบเมื่อกี้ค่ะ
เอาจริงๆนะครับเอริโอมุมที่น่ากลัวที่สุดเวลาเราเล่นเกมแบบนี้นะครับคืออีกฝ่ายอยู่บนหลังคาครับเพราะว่า อีกฝ่ายอยู่ในมุมที่เขาสามารถกราดลงมาได้เลยอะครับผมอันนั้นน่ากังวลมากกว่าถ้าเขาอยู่ข้างหลังเราอย่างมากก็คือว่าเขาต้องยิงในขณะที่เรากำลังเดินนะครับผมก็คือว่ามันจะยิงยากครับผมประมาณนั้นนะ
อย่างนั้นเหรอคะ
ว่าแต่เอริโอรู้สึกว่าช่วงนี้จะคึกเป็นพิเศษนะครับมาเล่นแทนผมไหมครับเนี่ย
อะไรคะพี่ซีนแหมก็รู้นิสัยเอลิโอดีนี่คะแหม แซวเล่นเย้าเล่นไปอย่างนั้นล่ะค่ะโกรธเหรอคะเนี่ย เอ๊ะโกรธเป็นเหมือนกันนะคะเนี่ยพี่ซีนแหม อันนั้นมันพี่ซินเปลี่ยนมาเป็นปืน M88 นะคะ โอ้โหกระสุนมีอยู่ประมาณ200กว่านัดค่ะรับรองค่ะยิงทิ้งยิงขว้างได้เลยค่ะ งานนี้คงไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงแล้วนะ ตอนนี้ต้องยอมรับค่ะว่าพี่ซินน่ะอยู่ห่างออกจากวงพอสมควรแล้วก็วงพื้นที่เนี่ยมันอยู่ในเกาะตรงนั้นค่ะต้องข้ามสะพานไปไม่มีทางเลือกนอกจากว่าจะต้องไปในสะพานที่ใกล้ที่สุด เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะคนค่ะมีคนวิ่งมาค่ะ พี่ซินควัก sniper ออกมานะคะ ยิงเลยเหรอคะ
อีกฝ่ายเข้าไปในพื้นที่
อีกฝ่ายวิ่งหนีค่ะโอ้โหไม่ทันค่ะเสียดายค่ะอีกฝ่ายไม่ออกมาค่ะหายไปไหนแล้วคะแอบอยู่หลังต้นไม้ค่ะเห็นกระเป๋าแล้วค่ะเห็นกระเป๋าแล้วค่ะกระเป๋าโดเรมอนเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ กำลังค่อยๆเดินเพื่อหามุมยิงนะคะอีกฝ่ายหลบค่ะอีกฝ่ายหลบค่ะรู้ตัวแล้วค่ะ ยังไม่ออกมานะคะโอเคค่ะหลอกเรานิดนึงค่ะวิ่งมาทางนี้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะยิงโดนบริเวณตัดหัวนมนะคะเสียชีวิตเลยค่ะ
ไม่ค่อยถนัดในการใช้ปืนไรเฟิลเท่าไหร่เลยอะครับ
ก็จริงๆนั่นแหละค่ะปกติก็ไม่ค่อยเห็นพี่ซินใช้นะคะ
ผมเพิ่งมาฝึกใช้ปืนไรเฟิลเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันจำเป็นกับ map นี้มากครับผมคือถ้าเป็น map ก่อนหน้านี้อย่าง map ทะเลทรายมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ
ได้ยินเสียงคนนะคะเจอคนแล้วค่ะเจอคนแล้วค่ะ พี่ซินกราดเลยค่ะพี่ซินกราดเลยค่ะ ยิงติดค่ะยิงติดค่ะ แบบนี้เราถือว่าเสียเปรียบไหมคะเราอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำกว่าอีกฝ่าย
ไม่ครับนั่นไงผมเห็นตัวแล้วครับผมเห็นตัวแล้วครับ
อ๋อ
คือในพื้นที่แบบนี้เนี่ย มันมุมได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับดูง่ายๆเลยครับคือถ้าอีกฝ่ายอยู่ในพื้นที่เนินที่สูงกว่าแล้วมันลาดลงมาเป็น45องศาเนี่ยเราเสียเปรียบครับผมเพราะว่าเราต้องแหงนหน้าขึ้นไปสู้อีกฝ่ายแต่ถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้เนี่ยอีกฝ่ายอยู่บนพื้นที่ราบครับผมแล้วเราอ่ะเหมือนกับว่าเดินขึ้นลงบันไดอย่างเงี้ยครับผมเราสามารถยิงตัดขาเขาได้ครับผมมันจะเป็นทางที่เหมาะกว่าครับ
ตรงนั้นมี airdrop ค่ะอยู่ในพื้นที่วงสีขาวแล้วนะคะตอนนี้มีผู้รอดชีวิตกันอยู่แค่6คนในเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองพี่ซินขับรถเข้ามาค่ะตอนนี้ก็คือขับฝ่ามาเรื่อยๆนะคะขับฝ่ามาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดที่น่าจะสามารถใช้ในการซุ่มของตัวเองได้ค่ะ เอาพี่ซินจอดรถแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ซินก็คือว่ากำลังเหลมองอยู่ที่ supply นะคะ ควักปืน sniper ออกมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ควันสีแดงพวยพุ่งทำให้รู้กันแล้วนะคะ ว่าตรงนี้มี airdrop อยู่ พี่ซินกำลังจะดักคนมานะคะ หรือว่าเรากำลังจะโดนดักกันแน่คะเนี่ย กระสุนปืนลอยมาค่ะ มาเป็นชุดเลยค่ะโอ้โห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 เกือบตายค่ะ พี่ซินค่ะ รักษาแผลใจตัวเองค่ะ แปลว่าอีกฝ่ายก็คือมาดักรอเราก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ในมุมเสียเปรียบค่ะ เราหาตัวอีกฝ่ายไม่เจอ กระสุนปืนลอยมาค่ะ อีกฝ่ายน่าจะเห็นตัวเราแบบชัดๆเลยค่ะ ตอนนี้ผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเวอร์เหลือกันอยู่4คนค่ะ ลุ้นนะคะลุ้นนะคะ พี่ซินเช็คที่หลังคาบ้านก่อนเลย ตามปกติเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ว่ามีคนซุ่มอยู่บนหลังคาอีกนอกจากนี้นะคะเซิร์ฟเวอร์เหลืออยู่3คนค่ะ ตอนนี้พี่ซินใช้มุมกล้อง Bird Eye View นะคะ ช่วยกันมองนะคะว่ามีอะไรอยู่แอบอยู่หลังจากไปไกลๆนั้นไหมหรือเปล่านะคะ ช่วยมองอยู่ค่ะยังไม่เจอเลยค่ะ คนวิ่งค่ะ คนวิ่งค่ะ เห็นแล้วค่ะ คนวิ่งค่ะ พี่ซินค่ะลุกขึ้นมาชันเข่านะคะ เจอตัวแล้วค่ะ อีกฝ่ายได้ ghillie suit ออกมานะคะ เห็นไวๆค่ะ
เห็นไวๆนี่เห็นมาม่าเห็นหมูสับไหมครับ
โอ้โหหิวเลยค่ะพี่ซินค่ะมันใช่เวลามาเล่นมุกไหมคะเนี่ย มองดูสิคะ ยิงไม่โดนค่ะ ติดกล่องค่ะ โดนค่ะ โดนเข้าไปจังๆเลยค่ะหนึ่งนัด อีกฝ่ายค่อยๆเผยอหัวออกมาค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีการแฝงหลังกันเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้คือทั้งเซิร์ฟเวอร์เหลือกันอยู่3คนค่ะ กระสุนปืนไม่โดนค่ะ
โอ้ยปืนนี่มันยิงแล้วมันต้องชักลูกเลื่อนอะทำให้ผมเสียจังหวะครับ
กระสุนปืนไม่โดนค่ะ กระสุนปืนติดกล่องค่ะ โดนค่ะ โดนเข้าไปจังๆค่ะ อีกฝ่ายตอนนี้นะกำลังรักษาตัวเองอยู่นะคะ ของอีกฝ่ายก็น่าจะมีพออยู่นะ ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่2คนค่ะ อีกฝ่ายไม่ยอมโผล่มานะคะกำลังรักษาตัวเองอยู่มั้งคะเนี่ย รักษาตัวเองแน่ๆเลยค่ะ ปล่อยระเบิดควันแบบนี้ ถือว่าเราอยู่ในมุมที่แบบว่าได้เปรียบนะคะ ไม่น่าเชื่อจริงๆ โดนโซนบีบค่ะพี่ซินค่ะโดนโซนบีบค่ะ
ไม่ได้การแล้วครับ ผมว่าผมต้องวิ่งเข้าไปแลกแล้วล่ะครับผม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะพี่ซิน อันตรายนะคะ
ไม่มีทางเลือกจริงๆครับ ต่อให้ยืนรักษาไปเราก็สู้ไม่ได้ครับผม
ตอนนี้พี่ซินวิ่งเข้ามาแล้วค่ะ พี่ซินวิ่งเข้ามาแล้วค่ะ พี่ซินวิ่งเข้ามาแล้วค่ะ อีกฝ่ายยิงเข้ามาค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่าเสียดายมากเลยค่ะ โอ้ยไม่เป็นไรนะคะ และใน episode ต่อไปก็มาติดตามกันดูได้นะคะ ว่าพี่ซินจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ช่วยกันแชร์ให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆนะคะ ในเกมนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พี่ซินคะ
อะไรครับเอริโอ
ยังอ่อนหัดค่ะ
ยังปะคอล้อร้ายเหมือนเดิมนะครับเนี่ย
แล้วเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ